สวัสดีค่ะ โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอนำเสนอ การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เรื่องของระบบการเลือกชุมนุมนะคะ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยจะแปะเป็นเมนูสำหรับการเลือกชุมนุมไว้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ โดยที่คลิกที่ระบบเลือกชุมนุมที่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้โปรแกรม Google Sites นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน Google Workspace นะคะ ในการสร้างหน้าหลักนะคะ ใน Google Sites ก็จะประกอบไปด้วยเมนูหน้าแรกนะคะ รายชื่อชุมนุมนะคะสำหรับให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบชุมนุมก่อนว่าในปีการศึกษานี้นะคะ เรามีการเปิดชุมนุมอะไรบ้างของคุณครูอะไรบ้างนะคะ มีรายละเอียดเกี่ยวกับชุมนุมอะไรบ้าง เพื่อนักเรียนจะได้ตัดสินใจนะคะ หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะคะ เราก็จะให้นักเรียนเข้าไปที่เมนูลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ ใช้ในส่วนของโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Form นะคะ เพื่อสร้าง แบบฟอร์มสำหรับลงทะเบียนชุมนุมนะคะ ตัวอย่างของ Google Form ที่ ใช้งานนะคะ ก็จะมีรายชื่อให้นักเรียนใส่ชื่อสกุลเลขที่นะคะ จะมีการเขียน Action Script นะคะ เพื่อทำการ ล็อกรหัสนักเรียนนะคะ ว่า ถ้ารหัสนักเรียนนี้เนี่ยได้มีการเลือก ชุมนุมแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถทำการเลือกซ้ำได้นะคะ โดยการเขียน App Script ลงไปนะคะ นอกจากนี้เมื่อนักเรียน ใส่ชื่อสกุลเลขรหัสประจำตัวนักเรียนเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็จะมาเลือกว่านักเรียนสนใจชุมนุมที่อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ใดนะคะ ก็จะมีรายชื่อของชุมนุมปรากฏอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชุมนุมไหนที่มีจำนวนสมาชิกเต็มแล้วนะคะ รายชื่อของชุมนุมนั้นเนี่ยก็จะถูกตัดไปนะคะ โดยการใช้ ส่วนเสริมที่ชื่อว่า Form Ranger ตัวนี้นะคะ เพื่อ ทำการล็อกจำนวน 20 คนตามที่เราตั้งไว้นะคะ ทีนี้เมื่อ นักเรียนทำการเลือกชุมนุมเรียบร้อยนะคะนักเรียนกดส่งแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มก็จะ ผลการเลือกก็จะถูกเก็บอยู่ในรูปแบบของ Google Sheet นะคะ ซึ่งแต่ละ คำตอบที่ตอบมานะคะ ก็จะถูกนำมา เขียนโค้ดอีกชั้นหนึ่งนะคะ โดยการ ให้มีการ นับจำนวนนะคะที่ นับลดยอดจากจำนวนเต็มที่มีอยู่นะคะ เช่น ชุมนุม 20 คนนะคะ มีนักเรียนเลือกแล้วกี่คนนะคะ แล้วก็ยังรับได้อีกกี่คนนะคะ ถ้าเกิดว่าชุมนุมไหนที่สถานะชุมนุมว่างแบบนี้นั่นหมายถึงนักเรียนเลือกเต็มแล้วนะคะ หรือถ้าชุมนุมไหนที่ยังมีจำนวนไม่เต็มนะคะ ก็จะมีชื่อปรากฏอยู่ ชื่อตรงนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ใน Google Form เพื่อให้นักเรียนสามารถ ยังคงสามารถเลือกชุมนุมเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะใช้ส่วน Google Sheet นี้ในเรื่องของการ เขียนโค้ดให้ลดยอดนะคะ แล้วก็คุม จำนวนที่เลือกนะคะ เพื่อให้ได้จำนวน 20 คนตามที่เรากำหนดไว้นะคะ รวมไปถึงใช้ Google Sheet ในการ ควบคู่กับโปรแกรม AppScript นะคะ ในการเรียกระบบรายงานผล ของการเลือกชุมนุมนะคะ เมื่อนักเรียนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมาตรวจสอบผลการเลือกชุมนุมจากเมนูตรวจสอบผลตรงนี้นะคะ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้นะคะก็คือโปรแกรม Looker Studio นะคะ ก็ เป็นของ Google เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อเดิมก็คือ Google Data Studio นะคะ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Looker Studio แล้วนะคะ ในระบบนี้นะคะเราทำไว้ 3 ส่วนนะคะ ก็คือสำหรับนักเรียนในการกรอกรหัสนักเรียนลงไปเพื่อดูผลการเลือกชุมนุมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนรหัส 22210 นะคะ นักเรียนกด Enter เพื่อดูผลนะคะ ก็จะปรากฏชื่อขึ้นมาเป็นการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นนักเรียนชั้นม.6 นะคะทับ4เลขที่ 19 นายรณชัยนะคะนายรณชัยเลือกชุมนุมอะไรก็จะมีปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะ ตามที่นักเรียนได้เลือกไว้ก็คือเป็นชุมนุมหมากฮอสไทยนะคะ อันนี้ก็คือแสดงว่าถ้าขึ้นรายชื่อแบบนี้นะคะ ขึ้นผลการเลือกชุมนุมแบบนี้ แสดงว่านักเรียน ได้เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเมนูสำหรับคุณครูที่ปรึกษาชุมนุมนะคะ ในการดูผลการ เลือกชุมนุมของชุมนุมตนเองนะคะ เพื่อที่จะ ตรวจสอบรายชื่อที่มานักเรียนที่มาสมัครชุมนุมของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชุมนุมครูเทคโนโลยีนะคะ จะเป็นชุมนุมหุ่นยนต์ของครูอลิสา ก็ให้กดคำว่าเท่านั้น หลังจากนั้นนะคะก็จะปรากฏรายชื่อของนักเรียนที่อยู่ในชุมนุมหุ่นยนต์ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะมีนักเรียนลงทะเบียนไปแล้ว 26 คนนะคะ หรืออยากจะดูของชุมนุม ของท่านอื่นนะคะ ก็ให้กด เคลียร์นะคะ ให้กดเคลียร์ ผลการเลือก ก่อนนะคะ โดยการกดปุ่มรีเซ็ตด้านบนนะคะ หลังจากนั้นก็ดูชุมนุมของคุณครูท่านอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีรายชื่ออยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนของคุณครูที่ปรึกษาชุมนุมนะคะสำหรับคุณครูที่ปรึกษาห้องเรียนนะคะ อยากจะดูว่านักเรียนในห้องของเราที่เราเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมีนักเรียนคนไหนบ้างที่ลงทะเบียนชุมนุมแล้ว แล้วก็มีใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนชุมนุมนะคะ ก็จะมาตรวจสอบโดยการเลือกระดับชั้นนะคะ เช่นห้องม.5 นะคะ ทับ4นะคะ ก็จะดูว่ามีนักเรียนที่เลือกชุมนุมไปแล้วเนี่ย37 คนตามรายชื่อดังนี้นะคะ คุณครูที่ปรึกษาก็จะได้ตรวจสอบได้ว่านักเรียน เลขที่อะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้เลือกนะคะ เพื่อเป็นการช่วยติดตามฝ่ายงานวิชาการอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็สำหรับเมนูตรวจสอบผลการเลือกชุมนุมนะคะ ก็จะใช้โปรแกรม Looker Studio ที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นั่นเองนะคะสำหรับสุดท้ายก็คือจำนวนสมาชิกชุมนุมนะคะ ในเมนูจำนวนสมาชิกชุมนุม อันนี้เนี่ยเราจะใช้สำหรับการดูว่า ให้นักเรียนเนี่ยมาดู ก่อนการเลือกชุมนุมนะคะ เพื่อตัดสินใจว่ามีชุมนุมนั้นเนี่ยมี สมาชิกที่ยังรับได้อีกกี่คนนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เป็นข้อมูลอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดจำนวนสมาชิกที่ เลือกไปแล้วนะคะ ครบเต็มแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถ รับจำนวนได้อีกแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้เลือกชุมนุมอื่นนะคะ ค่ะ ก็สำหรับระบบการเลือกชุมนุมของโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์นะคะ สรุปการใช้งานโปรแกรมก็คือ 1 ใช้โปรแกรม Google Workspace นะคะ ซึ่งเป็นชุด Google Site Google Form Google Sheet นะคะ แล้วก็ ร่วมกับโปรแกรมการเขียน Apps Script นะคะ และรายงานผล การเลือกโดยใช้ Looker Studio นะคะสำหรับการจัดทำระบบเลือกชุมนุมของโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ